มีสปินเนอร์
น้องตั้ม ครับ เต็มโอ้
มาแล้วเห็นไหม
โหหางานแล้ว ที่กูคุยกับมึงเนี่ยมึงไม่เข้าใจหรือว่ามึงไม่เชื่อกู
เย้
ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะมึงไม่ต้องมาทำงานกูอีกเลย โอ้ย เย้
เย้ เย้
กูนะว่าไง
เย้
ไม่ได้
เป็น เย้
ผ่านวัน
พี่อิดเป็นคน
หาคุณน้าเขาก่อน
เออ อื
เป็ดแค่บ่นเฉยๆเป็ด
ม
เหมือนที่
ไปทำงานกับนะ
เยี่ยมเด่นมา
มาดูอะไรนี่
ดีวันศุกร์ครับ ได้
แต่ไม่ มันหมุนได้ด้วย ปัน นี่ ปูปูตัวนี้
สนับสนุนโดย บะหมี่ สำเร็จรูปวิตแซ
มัด กัด เออ มีฟันแหลมคม
เนี่ย
เนี่ยมีฟันแหลมคมด้วย มีฟันแหลม ได้ไดโนเสาร์กินเนื้อ
โอเคครับตกลงคุณน้าจะเอาที่คุณน้าที่เดิมครับ
มันชื่อว่าสไปโนซอรัส
งั้น
เดินสี่ขา ได้ มันมีสี่ขา หายแล้ว ดูสิ หายแล้ว แม่บอกว่าหายแล้ว กินข้าวกับต้มจืด
เอาถ้าคุณไม่โกรธแล้วทำไมอะ
โอ้ มะม่วง นี่มัน ไก่อะไรเนี่ย
ใช่ครับ
ก่อน แล้วเหรอ
หยิบใน
ผมเป็นนะครับ เออฝากไว้
ดูดิ นี่
พ่อ เฮ้ย พลอยที่
โอ้โหน้ำส้ม
ตอน
ดูนี่สิ ไม่ใช่กาแฟ
น้ำหมดแล้ว
แต่กูเจ็บไง
เป๊ปซี่
พี่ตั้มพูดถูกเว้ย เลิกเจ็บ เฮ้ย แนะนำอะไรของมึงเนี่ย พี่ตั้มตั้งกี่ปี
ย่า
ใช่ มันเจ็บ ก็ชอบ รู้ได้ไง
เหนื่อยมาก
กว่าที่คุณรู้จะ
ทีเล็กนอนอีกแล้วใช่ไหม
มึงจำไว้นะ
ทีเล็กนอนอีกแล้วใช่ไหม สตังค์เห็น เพจไปอยู่เอตัสอีก ไป แล้วเดี๋ยวเชลได้ไปอยู่ไอตอน อีกรอบหนึ่ง
ทำบัตรเนี่ย นะแทนวิพาทเขา
อยู่ในจออะ
อ้าว
ก็ดีอ่ะ เอาเพชร เอาเพชร
เอาไหม
เอาป่ะ
บ้านนี้มีแล้ว ที่บ้านนี้มีแล้ว
เหรอ
ใช่
มีกี่อัน
อืม เยอะๆเลย
จริงเหรอ
เหรอ
ใช่
เกียรติสี
มาเก็บไว้พี่ออม
วันนี้ได้ตังค์มากี่บาทให้ผสมดูดิ
มากี่บาทนี่ถือไม่หมดตรงนี้
ฮะวันนี้ได้ตังค์กี่บาทไปทำงาน
ตรงนี้ จับตรงนี้จับตรงนี้
เอาวางไว้
โทรหาเขาแล้ว
วางหลบวาง
ย่า ย่า ย่า
ยังไม่บอกว่า
แค่ผ่าน แค่ผ่านมา หลับหลับอยู่หลับอยู่
แกะเดี๋ยวแม่แกะให้
เอาเอาก่อนเพื่อนเลือกสีไหน
เอาสิ
ไม่เอาสีนี้ค่ะ เนี่ย
ได้ตังค์กี่บาทวันนี้ไปทำงาน ไหนมาดูดิ โอ้โห
มีตังโถ
นี่เป็นไง
กระเป๋าเนี่ยโอ้โหแบบนั้น แบบ
สองร้อย
เดี๋ยวสตังค์จะเก็บมาให้ย่าเยอะๆเลย
โอ้โห นานๆที
ท้องนะ
ยังไม่ต้อง
ย่าไม่ ท้องนะ
ย่าไม่ต้องร้อง ย่าไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวจะไป ออกรายการอะไรนะ อะไรนะ
แม่สตังค์แกะไม่ได้อะ
ฝั่งนู้นเขาไม่ทำตะแคง ไม่ได้ แป๊บ รู้จักครับเลย
คอยไปดูชุดเองนี่ให้มัน
ไม่รู้ด้วย ไม่รู้ด้วย
กางเกงได้แต่เสื้อโอ้โหจะถึงหัวเข่า
ให้ ไม่ไปเล่น นะถ้าซื้อ บอกบอก ไปซื้อปืนมาให้บอกย่าดิ ไปซื้อปืน ผสม ผสม ขอบคุณแล้ว
เปิดแบบนี้ได้ด้วย
ข้าวอบธัญพืชและ
ไม่มีระเบิด
ตรงนี้สีเหลือง ตรงนี้ก็ด้วยสีเหลือง ตรงนี้สีเขียว ตรงนี้สีเขียว และตรงนี้สีส้ม และตรงนี้สีฟ้า หรือสีน้ำเงินก็ได้ ตรงนี้สีส้ม ตรงนี้สีแดง ตรงนี้สีเขียว และตรงนี้สีเขียวอ่อน
มีสีเขียวอ่อนด้วย
ถอดนี้ได้ด้วย
จะบายบายยัง
แผลหายแล้ว นี่สตังค์ได้ปืนใหญ่ นี่ ปืนใหญ่มาก นี่สิ ใหญ่ ใหญ่มาก นี่ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ แต่ว่าน้ำมันหมดแล้วอ่ะ น้ำมันไม่เหลือแล้ว
มันไม่มีอะไปเล่นใน
เดี๋ยววันเสาร์สตังค์ก็จะกลับมาแล้ว ครับ กูนั่นแหละ อย่าร้อง ก็นอนกับพี่แอลไปก่อนสิ
บอกปู่ที่เมื่อคืนน่ะตังก็เยี่ยวแตกเหมือนกัน
สตังค์ตอนที่สตังค์ยังนอนหลับอยู่ แล้ว แล้วที่นอนก็เปียก แล้วสตังค์ก็เยี่ยวแตก เยี่ยวใส่ที่นอน
เหม็นมาก
เดี๋ยวสตังค์ต้องใส่กางเกงในนะมั้ง ไม่อยากใส่โกเต็ก ไม่
พ่อ ก็มานอนนะ
ไม่นะ ที่สตังค์ก็ ค้างเหมือนกัน
ไว้แค่นี้แหละ
ก็น่า ค่ะไม่ทำเป็นอย่าง
แล้วแม่จะรีบไปทำอย่างอื่น
เยอะเยอะ สี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
หาตังค์เยอะ
<laughs>